โอกาสนี้ก็มาฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันต่อไป สำหรับวันนี้ขึ้นหมวดที่แปด สำหรับหมวดที่แปดนี้อันดับต้นท่าน ท่านให้ศึกษาในโลกธรรมแปดประการ ก็ดีเหมือนกัน เรื่องโลกธรรมแปดประการนี้จะต้องทรงอารมณ์ให้ได้ถ้าหากว่าใครสามารถข้ามโลกธรรมแปดประการไปนี้ได้ก็เป็นพระอริยเจ้า โลกธรรมแปดประการก็คือ ธรรมที่ครอบงำสัตว์โลกอยู่ หรือหมายความว่าสัตว์ที่เกิดมาในโลกคำว่าสัตว์นี่หมายถึงหมายถึงหมู่สัตว์หรือว่าคน ที่เกิดมาในโลกนี้แล้วต้องประสบกับเหตุทั้งแปดประการนี้ ท่านกล่าวต่อไปว่าและสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามธรรมนั้นเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมนั้นแปดมีอยู่แปดอย่างคือหนึ่งมีลาภ สองไม่มีลาภ สามมียศสี่ไม่มียศ ห้านินทาหกสรรเสริญเจ็ดสุขแปดทุกข์ ท่านกล่าวว่าในโลกธรรมแปดประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ควรพิจารณาว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่า มันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรรู้ตามที่เป็นจริง อย่าให้มันเข้ามาครอบงำจิต คืออย่ายินดีในส่วนที่ปรารถนาอย่ายินร้ายในส่วนที่ไม่ปรารถนา ท่านว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็ขออธิบายซ้ำนิดหนึ่ง คือว่าอารมณ์ของเราทั้งหมด เราใช้อารมณ์ของเราทั้งหมดให้เป็นอุเบกขาแน่การทั้งแปดประการเสียให้หมดเลย คำว่ามีลาภลาภมันต้องมี อย่างพระพุทธเจ้านี่ท่านทั้งหลายเห็นว่าไม่มีลาภเลย พระพุทธเจ้ามีลาภยิ่งกว่าใครทั้งหมด บรรดาพระด้วยกันใครจะรวยลาภเท่ากับพระพุทธเจ้าไม่มี วิหาร ที่บรรดามหาเศรษฐีทั้งหลายสร้างให้นับราคาเป็นสิบสิบล้าน เฉพาะวิหารของนางวิสาขานี่ผ้าปูผืนหนึ่ง ราคาเกินกว่า เท่าไหร่ ห้าแสนกหาปณะนี่ มันเท่ากับสี่ล้าน ผ้าผืนหนึ่งราคาเกินกว่าสี่ล้านนะ และวิหารใหญ่ใช้ผ้าเป็นร้อยร้อยผืน เป็นอันว่าพระพุทธเจ้ามีลาภยิ่งกว่าใครทั้งหมด แต่น้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ไม่ได้ติดในลาภ เมื่อมีเขาให้มาก็รับ ทำสิ่งใดให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณะได้ก็ทำไป ถ้ามันทำไม่ได้เราจำจะต้องใช้ก็ใช้แต่ใจไม่ติด คิดว่าคนที่เขามีลาภอย่างนี้ตายไปนับไม่ถ้วน แต่ในเมื่อลาภมันจะต้องมีมันจะต้องกินมันจะต้องไถ่หามาก็คิดว่า เราจะหามาไว้กินไว้ใช้แค่ลมปราณยังอยู่ แต่ลมปราณสิ้นแล้วอะไรมันกับเราก็มีไม่มีการห่วงใยซึ่งกันและกัน เท่านี้เนี่ยครับไม่อธิบายมาก ถ้าลาภมันสลายตัวไปใจเราก็รู้เป็นอุเบกขา ก็มีความรู้สึกว่ามันของเห็นง่ายๆว่าของที่ได้มามันก็หมดไปเป็นของธรรมดา เมื่อมันจะหมดก็เชิญหมดเพราะมันจำจะต้องหมดถ้าเราไม่ใช้มันก็ไม่หมด นี่เราจำจะต้องใช้มันก็จำจะต้องหมด จิตแล้วก็กำหนดว่าธรรมดาธรรมดา ได้ลาภมาก็ไม่ดีใจจนเกินไป มันลาภหมดไปแล้วก็ไม่เสียใจแล้วก็ต้องหามันใหม่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ถ้ามียศถาบรรดาศักดิ์ก็ดีเขาให้ แต่ว่าใจของเราอย่าเข้าไปยุ่งกับยศ ทางนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ายศไม่ได้มีประโยชน์ แต่ยศไม่ได้สร้างความยิ่งใหญ่ ยศไม่ได้ห้ามความแก่ ยศไม่ได้ห้ามความป่วยยศไม่ได้ห้ามความตาย เขาให้ยศมาแล้วก็รับ รับและจงอย่าดีใจในยศรับเพื่อเป็นการเจริญศรัทธาของผู้ให้ ถ้าเป็นฆราวาสมียศมันก็หมายถึงว่ามีเงิน แต่จงคิดด้วยเสมอว่าเขาให้ยศได้เขาก็ถอดยศได้ เขาให้มาเราก็พอใจแต่อย่าเหลิง ถ้าเขาเขาเอากลับไปแล้วก็สบายจิตคิดว่าไม่ต้องทำสบาย เมื่อยศหมดไปก็ทำจิตเป็นสุข ถ้านินทาเกิดขึ้น นินทานี่สำคัญผมว่าสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด สรรเสริญกับนินทานี่ทำคนเลวมาซะไม่รู้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ต้องน้อมไปถึงพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ที่ทรงบรรดาพาบริษัท ไปในระหว่างทาง ไปอยู่หยุดอยู่ใกล้ระหว่างเมืองราชคฤห์กับนาลันทคามต่อกัน เวลาที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาเสด็จไปคราวนั้น มีพระสงฆ์ตามไปเท่าไหร่ผมไม่ทราบ แต่ว่าสำหรับพระพุทธเจ้าถ้าจะไปไหนถ้าธรรมดาธรรมดานะ ก็มีพระติดตามไปไม่น้อยกว่าห้าร้อยรูปบางทีก็ต้องสองหมื่นรูป ในการที่พระองค์จะเสด็จไปไหนไม่มีการส่งข่าว แต่แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะมีบริวารมากอย่างนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันก็ไม่เคยให้พระอด ไปที่ไหนก็มีลาภสักการะมีอาหารฉันที่นั่นเห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้านี่มีลาภมหาศาลยิ่งกว่าใคร แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ดี บรรดาพระสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ตาม จะไปไหนอยู่ในอิริยาบถที่สำรวมน่ารักน่าใคร่น่าเลื่อมใสน่าบูชา น่าไหว้น่าสรรเสริญ เรียบร้อยจะก้าวซ้ายก้าวข้างขวาคู่หน้าคู่หลัง จะแกว่งแกว่งไกวแขนก็น่ารักน่าชมตาก็ทอดสนิทแค่โชยแอก มีอาการสำรวมไปที่น่าสรรเสริญ ในเวลานั้นก็มีคณาจารย์คณะหนึ่ง เขาก็พาลูกศิษย์เขาตามไป อาจารย์ผู้ใหญ่มีนามว่าสุปิยะปริภาชก คนที่รองเป็นที่สองชื่อว่านันทมานพซึ่งเป็นหลาน ท่านสุปิยะปริภาชกนี่ท่านเป็นลุงเป็นลุง เป็นคณาจารย์ใหญ่พาลูกศิษย์เดินตามไป เวลาที่เขาจะพักเขาก็ไม่ยอมพักไกลจากพระพุทธเจ้า เพราะถ้าไกลแล้วมันอด ตอนเช้าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตออกบิณฑบาต สุปิยะปริภาชกกับนันทมานพก็พาลูกน้องเดินตามหลัง เขาใส่บาตรให้พระสงฆ์เขาก็เลยใส่บาตรให้ปริภาชกด้วย เลยช่วยตนมีความสุขแต่นิสัยสันดานเลวของสุปิยะปริภาชก เมื่อมองดูพระพุทธเจ้าที่งามสง่า มีจริยาเรียบร้อยมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการสวยสดงดงามมาก ดูบริษัทคือพระทั้งหลายขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เรียบร้อยเดินด้วยความสงบ แต่ขั้นมันดูลูกน้องของตนมีหาบคอนรุงรังพรุงพลังหยอกล้อเล่นหัวซึ่งกันและกัน มันไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าไหว้ไม่น่าบูชา แทนที่แกจะคิดว่าตัวแกน่าไร้ความสามารถ ไม่สามารถจะปกครองลูกศิษย์ให้ดีได้ กลับไปโกรธองค์สมเด็จพระจอมไตร กับนันทมานพหลานชายนั่งสรรเสริญองค์สมเด็จพระจอมไตรและพระสงฆ์ตลอดคืนเหมือนกัน เป็นอันว่าลุงกับหลานนี่คงจะชกปากกันให้แหลกไปเลย แต่เขาก็ไม่ใช้มือไม่ใช้เท้าก็ใช้แต่ปาก ลุงนินทาหลานสรรเสริญตลอดคืนไม่ได้หยุด ผมมีความรู้สึกว่า นันทมานพนะคงจะทำให้อาจจะให้ลุงนะมีความรู้สึกตัว เมื่อลุงนินทาพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ที่มีความเรียบร้อย แกก็เลยแกล้งสรรเสริญให้รู้สึกว่าเขาดีแล้วคงจะสรรเสริญ เป็นอันว่าแกก็เลยนินทาสักคืนยังรุ่งถึงเช้า เวลาตอนเช้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตื่นจากบรรทม บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ลาสมเด็จพระจอมไตรไปบิณฑบาต เวลาที่ไปบิณฑบาตก็ไปพบกับบรรดาคนทั้งหลายเขาใส่บาตรเขาเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อคืนนี้นันสุภยะปริพาชกกับนันทมานพลงกับหลาน มีวาจาเป็นข้าศึกกัน สุปริยะปริพาชกซึ่งเป็นอลงนั่งนินทาพระรัตนตรัย สำหรับนันทมานพผู้เป็นหลานชายสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย บรรดาพระทั้งหลายกลับมาฉันเสร็จเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามปกติ อย่างกับที่พวกเราฉันเสร็จก็พากันทำวัดสวดมนต์ แต่ได้ว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นไปฟังเทศจากพระพุทธเจ้า เวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบก็กราบทูลให้ทรงทราบ ว่าเมื่อคืนเนี่ยสองลุงกับหลานลุงนินทาหลานสรรเสริญ พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้วก็แย้มพระโอษฐ์ เห็นไหม แทนที่ท่านจะโกรธหรือท่านจะดีใจ ที่แย้มพระโอษฐ์นั้นไม่ใช่ยิ้มเพราะว่าดีใจว่านันทมานพสรรเสริญ หรือว่ายิ้มเพราะว่าสุปิยปริพาชกแกอุตส่าห์อดหลับอดนอนนั่งนินทาร่างกายทรุดโทรมไม่ใช่อย่างนั้น สมเด็จพระทรงทันทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นินทาประสังสาเป็นโลกธรรมดา คนที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่พ้นเรื่องนี้ นาทิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ฉะนั้นเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทา แล้วก็อย่าสนใจกับคำสรรเสริญ นินทาและสรรเสริญทั้งสองประการนี้ไม่ได้สร้างให้คนดีและไม่สร้างให้คนชั่ว เราจะดีหรือว่าเราจะชั่วอยู่ที่การปฏิบัติ ถ้าเรามีความประพฤติปฏิบัติดี ใครเขานินทาว่าเราเลวเราก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าหากว่าเราปฏิบัติชั่วเขามีความประพฤติชั่ว เขาสรรเสริญว่าเราดีแล้วก็ไม่ดีไปตามคำพูดของเขา ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงวางภาระเสียจงอย่าสนใจกับคำนินทาและสรรเสริญ ควรจะปฏิบัติธรรมที่ตถาคตสอนแล้วครบถ้วน จบจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอริยสัจ เมื่อจบบรรดาพุทธบริษัทพระที่เป็นปุถุชนก็ได้บรรลุมรรคบรรลุผลมีพระโสดาบันเป็นต้นเป็นส่วนมาก นี่ท่านทั้งหลายจึงดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทุกสิ่งทุกอย่างทรงไว้ซึ่งสังขารุเปกขาญาณเป็นดีที่สุด อย่าไปยุ่งกับไอ้โลกธรรม มันยังไงก็ช่างของมัน และต่อไปสุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันเกิดจากอารมณ์ของกามคุณ สุขในโลกไม่มีอะไรเป็นสุข ทุกข์ในโลกเป็นของธรรมดา เราไม่สนใจทั้งความสุขที่เกิดจากกามารมณ์ หรือจากอารมณ์ความใคร่มีตัณหาเป็นตัวอย่างสุขจากการมีผัวมีเมีย สุขจากการมีลาภ สุขจากโกรธด่าใครเขาได้ มันจะสุขแล้วมันทุกข์อ่ะ เราจะทุกข์เพราะความกระทบกระทั่งใจทุกข์เพราะไม่มีกินไม่มีใช้ความยากจน อย่าไปทุกข์มันมันมีสุขเพราะมีสมบัติมากพึงรู้ว่าสมัยก่อนเราให้ทานไว้มาก เรามีสุขจากการไม่มีโรคพึงทราบว่าสมัยก่อนเรามีเมตตาบารมีมาก ถ้าเรามีสุขจากความสวยก็เพราะอาศัยเมตตากรุณาทั้งสองประการ ที่ทุกข์มันมาทำลายล้างผลาญให้เราไม่มีความสุขก็เพราะเราสร้างความระยำมาในชาติก่อน อะไรบ้างทุกข์ใหญ่ หนึ่งมีโรคภัยไข้เจ็บ มีร่างกายทุพพลภาพ มีชีวิตไม่ยืนยาวเพราะโทษปาณาติบาตขาดเมตตา มันตามมา แล้วก็ทุกไฟไหม้ของ น้ำท่วมของให้สลายลมพัดให้พังไป โจรขโมยลักก็เพราะเราละเมิดในข้ออทินนาทาน เรามีลูกมีหลานมีคนในบังคับบัญชาว่าไม่ได้นอกใจอยู่เสมอไม่อยู่ในโอวาท เพราะใจเราในสมัยก่อนเราสร้างกาเมสุมิจฉาจารไว้ พูดกับใครไม่มีชัยก็เชื่อเพราะเราชอบโกหก เราเป็นโรคประสาทสติสตังไม่ดีบ้าบ้าบอก็เพราะเคยดื่มสุราเมรัย ถ้าความทุกข์อันใดมันเกิดขึ้นจงทราบว่านั่นคือความชั่วที่เราทำไว้ในกาลก่อนมันให้ผล มาชาตินี้แล้วก็ทำตนเสียใหม่ไม่ละเมิดกิจนั้น มันจะทุกข์ยังไงก็ทำใจให้เป็นสุขว่าไหนๆเราก็ทำความชั่วมาแล้ว เราด่าเขาเขาด่าตอบจะไปโกรธเขาทำไม เราตีเขาเขาตีตอบจะไปโกรธเขาทำไมเพราะเราทำก่อน นี่บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร โลกธรรมทั้งแปดประการนี้ท่านทั้งหลายจงวางเฉยใช้หมด อย่าเอาจิตไปกำหนดยุ่งกับมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันเกิดกับคนทุกคนเกิดกับสัตว์ทุกตัว ที่เกิดมาในโลกนี้เพราะมันเป็นข่ายดักเราอยู่ เหมือนกับมีแม่น้ำขวางหน้าถ้าเราเดินไปเราก็ต้องลงน้ำถ้าไม่ลงน้ำเราข้ามไม่ได้เวลาที่เราลงน้ำจะข้ามฝั่ง เราจะไปนั่งทุกข์ใจว่าน้ำมันเปียกตัวน้ำมันเพื่อเปียกเครื่องแต่งตัวไม่ควร คิดไว้อย่างเดียวว่าฉันจะข้ามฟากไปเท่านั้นมันจะเปียกมันจะหนาวมันจะเย็นช่างมันฉันไม่สนใจ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดโลกธรรมแปดประการก็ฉันนั้น ถ้าจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในโลกธรรมเมื่อไร เมื่อนั้นชื่อว่าใจเราเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าอันนี้ง่ายๆนี่กล้วยจริงๆไม่ยักยากผมไม่เห็นจะยาก ไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ผมพูดทรงเดชล้อท่านเลยนะมันไม่ยากจริงๆสำหรับผม ไอ้ช่างมันไม่ช่างเผือกเนี่ยผมช่างมันมาตั้งแต่เด็ก ถ้ามันหนักเกินไปก็เหวี่ยงชั่งพังไปที่บางบางคราวก็เหวี่ยงซะพังไป แล้วกลับมาชั่งกันใหม่ หัดชั่งบ่อยๆไม่ช้ามันก็ชิน ต่อไปนี่ผมขอเล่าลัด ลักษณะตัดสินธรรมวินัยมีแปดอย่าง ผมขออ่านไปเลยนะครับไม่อธิบายเพราะไม่มีอะไรหนัก ธรรมเหล่าใดเป็นเป็นเพื่อไปเป็นไปเพื่อคลายความกำหนัดยอมใจหนึ่ง เป็นไปเพื่อความประกอบกับความทุกข์หนึ่ง เป็นไปเพื่อความสะสมกองกิเลสหนึ่ง เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ไอ้อยากใหญ่นั้นมันอยากไม่อยากไม่เล็กอยากอยากโน่นอยากนี่ เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษคือยินดีด้วยของที่มีอยู่หมายความมีเท่านี้ไม่รู้จักพอ คือมีแล้วก็อยากจะได้ต่อไปอีกหนึ่ง และเป็นไปเพื่อ เป็นไปเพื่อความคลุกคลีกันด้วยหมู่คณะหนึ่งเห็นไหม ไอ้ที่ผมบอกว่าคนอยู่ห้องนี้แล้วอย่าไปอยู่ห้องโน้นนะ จำให้ดีมันอยู่ในข้อนี้ และเป็นไปเพื่อความขี้เกียจหนึ่ง เป็นไปเพื่อความเลี้ยงยาก อยากกินโน่นอยากกินนี่ไม่รู้จักหยุด ไอ้ตัวอยากตัวระยำระยำ ผมอยากจะบอกไอ้ตัวอยากกันตัวเหี้ยๆอยากจะบอกอย่างนั้น ท่านบอกธรรมเหล่านี้เพิ่งรู้ว่าไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นข้อเปรียบเทียบนะเวลาฟังใครเขาพูดแล้วพิจารณาตามนี้ผมไม่ย้อนละ ถ้าต่อไปท่านบอกว่าธรรมเหล่าใดเป็นเพื่อเป็นเป็นเป็นไปเพื่อความคลายจากความกำหนัด เป็นไปเพื่อความปราศจากความทุกข์ เป็นไปเพื่อความไม่สะสมกองกิเลส เป็นไปเพื่อความอยากอันน้อย เป็นไปเพื่อความสันโดษยินดีที่ของที่มีอยู่ คำว่าของที่มีอยู่นี่หมายความของที่หามาได้โดยชอบธรรมจะไปยินดีเฉพาะของที่มีอยู่เท่านี้กินหมดใช้หมดแล้วก็ไม่หาใหม่ไม่ใช่อย่างนั้น นี่รู้สึกว่าจะแปลผิด ตีความหมายผิด และเป็นไปเพื่อความสงัดจากโม เป็นไปเพื่อความเพียร เป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่าย ธรรมเหล่านั้นเพิ่งรู้ว่าเป็นธรรมเป็นวินัย เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำให้ดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติที่เป็นอัตตกิลมถานุโยคระวังระวังหน่อย ต่อไปก็มรรคแปดผมขอพูดย่อเวลาละห้านาที เพราะเรียนกันมามากแล้ว มรรคแปดคือหนึ่งสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบคือเห็นอริยสัจ เห็นทุกข์ ทุกข์เกิดเพราะตัณหา ตัณหาจะหมดได้เพราะศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมั่นปัญญารู้เท่าทันสภาวะการ คือตัดสังโยชน์สิบประการได้หมด อันนี้ผมอธิบายมาเยอะแล้วนะผมจะไปย้อนทำไมล่ะนะพอนั้นก็พอ สองสังกัปปะ แปลว่าดำริชอบ คือคิดจะออกจากกาม ดำริในอันที่ไม่พยาบาทดำริที่อันที่ไม่เบียดเบียน คิดออกจากกามกามตัณหามันไม่ดี การโกรธการพยาบาทเขาไม่ดีเบียดเบียนเขาไม่ดีนี่เป็นเป็นดำริชอบ ไม่อยากครับ ผมไม่อธิบายอธิบายมากแล้ว สามสัมมาวาจาวาจาชอบ คือเว้นจากทุจริตสี่ประการ วจีทุจริตสี่ประการเรียนมาแล้วนะ สี่สัมมากัมมันตะการงานชอบคือเว้นจากกายทุจริตทุกอย่าง ห้าสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบคือเว้นจากการเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ผิด ดูว่าเรามีหน้าที่อย่างไหนมีภาระอย่างไหนเลี้ยงชีวิตตามสมควร หกสัมมาวายามะเพียรชอบคือเพียรในที่สี่สถานที่เรียนมาแล้ว เจ็ดสัมมาสติระลึกชอบคือระลึกในมหาสติปัฏฐานสูตรสี่ ก็เรียนแล้วนี่นะ แปดสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบคือเจริญฌานสี่ นี่ก็สอนกันมาทั้งปีแล้วนี่จะต้องอธิบายอะไร เป็นอันว่าในองค์มรรคแปดประการนั้นเห็นชอบดำริชอบ สงเคราะห์เข้าในปัญญา ที่ผมเคยบอกท่านว่ามรรคแปดประการนี้ก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าผมไม่อยากจะพูดทั้งแปด ถ้าพูดทั้งแปดแล้วก็พูดหน้าแล้วก็ต้องลืมหลัง พูดหลังก็ลืมหน้าก็เลยพูดซะง่ายๆว่ามรรคแปดประการนั้นย่อลงมาแล้วเหลือสามก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ก็ดูว่าท่านบอกหนึ่งความเห็นชอบและก็ดำริชอบ นี่เป็นตัวอารมณ์คิด เป็นตัวปัญญา วาจาชอบคือพูดดีการงานชอบทำดีเรื่องชีวิตชอบทำดี อันนี้เป็นศีล มีความเพียรชอบลึกชอบตั้งใจชอบอันนี้เป็นจิต คือเป็นสมาธิไง จิตก็เป็นอารมณ์สมาธิ เป็นอันว่าสำหรับวันนี้เรื่อง แม้นี่ข้อที่แปดผมรวบซะหมดเลย แล้วก็เวลาหมดพอดีขอบรรดาท่านทั้งหลาย ความจริงมรรคแปดนี้ถ้าจะอธิบายกันไปก็มันก็ไปซ้ำกับเรื่องอื่น ผมก็ไม่ขออธิบายอะไรที่ควรอธิบายอย่างนั้นผมจะอธิบาย อย่างใดที่เห็นว่าง่ายผมก็มาอธิบายสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่าน จงพยายามทรงความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำสั่งสอน ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระชินวรสอนไว้ทั้งหมดที่ฟังมาแล้วจะต้องทั้งจดทั้งจำและปฏิบัติให้ได้ จะได้ไม่เสียทีที่เกิดมาพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา และก็ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ตายแล้วไม่ขาดทุนคือไม่ลงอบายภูมิ สำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ทุกคนผู้รับฟังสวัสดี